มีน้ำฝนหล่นจะล่มลงมาปุ๊บ เฮ็ดให้ซุ่มเตือนซุ่มเย็นเนาะญาติโยมปกเป๊กปกเป๊กไปฝนจะลงเม็ดเนาะเฮ็ดให้เกิดความซุ่มความเย็นพอสมควรเด้เนาะล้วนมีน้ำจิตน้ำใจอัธยาศัยล้ำลึกนึกถึงคุณงามความดีเนาะด้วยการสร้างบุญญาบารมีแต่ตลาดเนาะชีวิตญาติโยมมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นละ โบราณเปิ้นเว้าเปิ้นว่าเนาะต้มติดเอาต้มล่างแถมกันให้มันคลองน้ำติดเอาน้ำล่างแถมซ้ำเติมผู้ดีเนาะเอาบรรยากาศของชีวิตมีความสุขกับชีวิตไปเนาะญาติโยมเนาะบ่ว่าสิเป็นวันปกติธรรมดาบ่ว่าสิเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ชีวิตเฮาก็มีความสุขได้เอ่อขอให้พวกเฮาเนี่ยได้รู้จักในการล้ำลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นเป็นคุณงามความดีนั่นล่ะเนาะความดีขอให้มันมีอยู่กับกระตนกระโตของเฮาอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา สิ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยญาติโยมโสโปโซคอน คนเฮาเกิดมาเนี่ยมันจะอยู่ด้วยความหวัง <laughs> ญาติโยมเนาะมีความหวังว่าท่านไปหวังจังสั่นหวังจังซี่จังสั่นละเนี่ยการฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยมันจะฟังแล้วเพื่อที่ได้เตือนตัวเองสอนตัวเอง เพื่อให้เฮาได้มีความหวังเนี่ยล่ะ ทุกผู้ทุกคนเนาะญาติโยมสุโปโซคอนในหัวจิตหัวใจเนี่ยล่ะมันก็เริ่มต้นจากเฮาซะก่อนใจของเฮามันก็ต้องการความเปลี่ยนแปลงในชีวิตจังซั่นล่ะเนาะ ลังผู้ลังคนมันก็มีมีทุกผู้ทุกคนล่ะเรื่องปัญหาชีวิตเนี่ยมันจะมี บางคนมีปัญหาในเรื่องครอบครัวเนาะมีลูกมีสามีมีภรรยาบ่ได้ดังใจเป็นจังไดล่ะเฮาสิแก้ไขปรับปรุงเขาจังไดหรือว่าแก้ไขปรับปรุงตัวเองจังได พ่อสิฮู้อยู่แต่ว่าบางเทื่อมันก็เฮ็ดบ่ได้อยากสิแก้ไขพฤติกรรมตัวเองอยากสิเศร้าสูบบุหรี่อยากสิเศร้าดื่มสุราเศร้าเล่นการพนันแต่ว่าบางเทื่อก็เฮ็ดบ่ได้ใจมันอ่อนใจสละสอนเจ้าของสอนแล้วสอนอีกใจสละเห็นบ่ล่ะญาติโยมเออมันเป็นจังซั่นเด้เนาะเนี่ยบางเทื่อก็เอาชีวิตมันก็อยากสิแก้ไขปรับปรุงเจ้าของใจสละ สิ่งสำคัญก็คือว่าเฮาเตือนเจ้าของเฮาบอกเจ้าของนี่ดีที่สุดญาติโยมสมบูรณ์โสคนเนาะ เตือนตนเองเนี่ยล่ะเตือนเจ้าของบอกเจ้าของแก่สละชีวิตเอ่อมันอยู่ที่การเตือนตนเนี่ยล่ะการเตือนตนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เอ่อถ้าเฮาบอกตัวเองว่าเฮ็ดบ่ได้เนี่ยมันจะยิ่ง แม่หายไปเรื่อยเด้แม่นว่าญาติโยมสุโภโซกัน เอ่อยังเอาเรื่องบางเรื่องเคยล่องมาหลายเทื่อแต่ล่มเหลวบางผู้บางคนตั้งปณิธานอยากสิสวดมนต์ก่อนหลับก่อนนอนเอ่อพ่อเฮ็ดพ่อทำเคยเฮ็ดได้มื้อเดียววันเดียวไปบ่ไหวว่าซั่นไปต่อไปก็บ่สวดอีกจังซั่นนะ นี่ล่ะ พออีหยังเพราะว่าเฮาเนี่ยล่ะไปเว้าไปบอกกับเจ้าของว่าเฮ็ดบ่ได้แต่พอบอกว่าเฮ็ดบ่ได้ก็เศร้าบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องทำจังซั่นนะที่จริงแล้วเนี่ยเฮาเฮ็ดเฮาทำเฮาลงมือเฮ็ดลงมือทำ เออคือเฮานี่ล่ะบอกตัวเองเตือนตัวเองเอ่อให้รู้จักในการที่สิพัฒนาปรับปรุงกระตนกระโตจังซั่นนะบอกว่าเออเราก็ต้องทำได้แม่แม่นบ่เฮาก็ต้องเฮ็ดได้เฮาต้องทำได้เออผู้อื่นเขาเฮ็ดได้เป็นหยังเฮาสิเฮ็ดบ่ได้เออเฮาต้องเฮ็ดให้มันได้จังซั่นนะเออต้องทำให้มันได้เด้ญาติโยมสุผู้สุคนทำให้มันได้นะมันเป็นจังซั่นเด้ชีวิตของเฮาเนี่ยมันมีหยังหลายสิ่งหลายอย่าง ขอเพียงอย่างเดียวก็คือว่าเฮามีความตั้งจิตตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติจังซั่นนะ ชีวิตเนี่ยญาติโยมสุผู้สุคน มันอยู่ได้ด้วยความหวังอ่ะล่ะเนาะอยู่ได้ด้วยความหวังเออเพิ่นจึงบอกว่าเออเกิดเป็นคนนี่ก็ควรหวังอยู่ตลอดบัณฑิตผู้มีปัญญาบ่ควรยอมจำนน บ่ควรยอมแพ้แก่ชีวิตจังซั่นนะเนี่ยเพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นตักเพิ่นเตือนเฮามาจังซั่น ถ้าคนมีความหวังที่สิสู้ต่อใจมันเปลี่ยนชีวิตได้นะอย่าไปคิดว่าโอ้ยเจ้าของบ่มีปัญญาเจ้าของโง่เจ้าของเออสติบ่ดีปัญญาบ่ดีบ่ต้องไปคิดจังซั่นล่ะคนมันมีต้องมีความหวัง อาสิงเสเทวะปุริโสเกิดเป็นคนควรหวังอยู่ตลอดเห็นบ่พระพุทธเจ้าได้เป็นตรัสไว้ญาติโยมมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าเจ็ดเด้ อาสิงเสเทวะปุริโสนะนิพพินทยบัณฑิโตนี่ล่ะเออคืออยู่ได้ด้วยความหวังขอให้เฮามีความหวังว่าซั่นหวังว่าสิเฮ็ดได้ เกิดเป็นคนก็ความหวังอยู่ตลอดนั่นล่ะบัณฑิตผู้มีปัญญาบ่ควรยอมจำนนบ่ควรยอมแพ้แก่ชีวิตเนี่ยล่ะถ้าคนมีความหวังสิสู้ต่อเนี่ยจิตใจเนี่ยมันสำคัญใจของเฮาเนี่ยใจจิตใจของเฮาเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้เด้ เฮาบ่ได้โง่ เฮาสิเฮียนให้เบิ่งจังซั่นล่ะเฮาบ่ได้เป็นคนโลเลบ่ได้เป็นคนล้มเหลวเฮาสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ให้มันสำเร็จจังซั่นล่ะเห็นบ่ล่ะญาติโยมเอ่อเฮาสิรักษาสุขภาพร่างกายของเฮาไว้เอ่อเพื่อเฮ็ดคุณงามความดี เนี่ยล่ะ พอมีความหวังเฮาก็มีกำลังใจแม่นบ่ล่ะญาติโยมคนเฮาเนี่ยมันอยู่ย้อนความหวังเนี่ยล่ะบางเทื่อเนี่ยมีความหวังว่าซั่นไปเออถ้าบ่มีความหวังแล้วมันก็เบิดโลดเด้หั่นนะเออคนเฮาจึงว่าโอ้มันแม่นความเพิ่นเด้อยู่ได้ย้อนความหวัง เนี่ยมันยังมีหวังว่าซั่นไปมันยังมีความหวัง ความหวังนี่ก็คือการที่เฮาคิดในทางบวกเพื่อให้ลุกขึ้นสู่ต่อไป ถ้าหวังว่าเฮาสิผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้เฮาก็สิเดินหน้าต่อไปจังซั่นล่ะเออเห็นบ่ล่ะอย่าไปบอกว่าโอ้ยเฮาต้องแพ้ตลอดไปจังซั่นเฮาต้องโง่ทุกเรื่องเออคนเขาอยากให้เฮาเป็นจังซั่นเออบางเทื่อเขาก็เว้าเออเพื่อให้เฮาเบิดหวังคือกันเด้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนเนาะเออเฮาต้องนี่ล่ะให้กำลังใจเจ้าของว่าชีวิตมันยังมีหวังแม่นบ่เออหวังไปหวังไปเรื่อยๆให้เฮามีหวังจังซั่นล่ะคนเฮามันเป็นจังซั่นล่ะญาติโยมทุกผู้ทุกคนเกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุดเนี่ยเห็นบ่คำสอนที่เอ่อโบราณเพิ่นเว้าครูบาอาจารย์นักปราชญ์เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าดีคือกันเด้เนาะเออเบิ่งเกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุดเนี่ยล่ะเห็นบ่เกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด มิรู้สุดสิ้นหวังตั้งมาดหมายหวังไว้เถิดหวังยั่งยืนมิคืนคลายปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจนั่นเห็นบ่ ผู้ที่เพิ่นประสบผลสำเร็จนักปราชญ์บัณฑิตเนี่ยเอ่อย้อนว่าเพิ่นมีเอ่อความหวังจังซั่นล่ะหวังไว้นี่ล่ะมันเนี่ยล่ะสมหวังก็เพราะตั้งจิตตั้งใจจังซั่นล่ะเอ่อขอให้เฮามีความหวังเนี่ยล่ะในชีวิตเนาะเอ่อบางเทื่อแนมไปแนมไปโอ้ยเฮาคือจังก็ว่ามันท้อแท้แท้มันคือเออไปหนาแท้จังซั่นนะเออแต่ว่าให้เฮามีความหวัง ให้เฮามีความหวังเออคือจังกับที่เพิ่นว่าเนี่ยล่ะเนาะให้มีความหวังจังซั่นเด้เอออาสิงเสเทวะปุริโสเนี่ยล่ะเกิดเป็นคนควรหวังอยู่ร่ำไปเออบัณฑิตผู้มีปัญญาไม่ควรยอมแพ้ไม่ควรยอมจำนนเนี่ยล่ะเห็นบ่ล่ะสู้ไปสู่ชีวิตไปเออผู้ใดบ่สู้มันจะอยู่บ่ได้ในโลกเนี่ยอืมมันเอ่ออยู่ได้ย้อนการสู้เนี่ยล่ะเนาะเออสู้สู้เห็นบ่ที่นักกีฬาเขามักสิว่าเนาะเออพวกเขาก็มักไปบอกเขาสู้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 อย่างนั้นนะไปให้กำลังใจกันก็บอกว่าสู้สู้อย่างนั้นล่ะเนาะสู้ต่อไป เออมันมีอีหยังที่เป็นความสำเร็จถ้าเฮาอยู่รอเฮาอยู่ในวันข้างหน้าอย่างนั้นล่ะเนาะสิ่งสำคัญก็คือเอ่อโตของเฮาเนี่ยก็นี่ล่ะให้ตั้งจิตตั้งใจให้มันดีประพฤติปฏิบัติให้มันได้จังซั่นล่ะเฮ็ดเอาทำเอาสร้างแปลงเอา แนวใดมัน มีคุณค่าสิ่งสำคัญเนาะหลักธรรมคำสอนในตั้งพระพุทธศาสนาเพิ่นบอกไว้แล้วเด้พระพุทธเจ้าเนี่ยคนเฮาเนี่ยเอ่อหนึ่ง เออเพิ่นบอกเด้บ่เฮ็ดบาปทั้งปวงเพิ่นบอกโลดเด้นี่แหละมันสิมีความหวังโลดเด้หนึ่งบ่เฮ็ดบาปทั้งปวงเพิ่นว่าสองทำความดีให้มันถึงพร้อมเด้อเพิ่นว่าสามทำจิตทำใจให้มันผ่องใสน่ะเห็นบ่ล่ะถ้าเฮามีสามสิ่งสามอย่างนี่ชีวิตเฮานี่มันสิมีความหวังโลดจ้ะไม่ทำบาปไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตทำใจให้ผ่องใสเห็นบ่ล่ะญาติโยมไม่ทำชั่วทั้งปวงทำดีทุกอย่างทำจิตทำใจให้ผ่องใส น่ะเห็นบ่เอ้เฮากับแม่มันมีโอกาสผู้อื่นเขามีโอกาสเอ้ผู้อื่นเขาประสบผลสำเร็จได้เฮากับเป็นผู้หนึ่งนะแม่แม่นบ่เออที่ประสบผลสำเร็จให้มันได้คือกันเป็นตละเนาะเนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนพวกเฮาให้รู้จัก ในการดำเนินชีวิตเป็นตละบ่ทำตัว เนี่ยล่ะอย่าง คนปกติธรรมดาก็คือนี่ละที่บอกกันละรักษาศีลแม่นบ่รักษาศีล บ่ได้หลายก็เอาเอาศีลห้าอย่างนั้นนะบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกามบ่เว้ากี่ตัวบ่ดื่มบ่เอ่อเสพยาเสพติดอย่างนั้นนะบ่ดื่มสุราติดยาเสพติดเนี่ยเอิ้นว่าบ่เฮ็ดบ่ทำตัวเนี่ยเห็นบ่มันก็เป็นจังซั่นทำความดีจังซั่นล่ะอ่าทำความดีที่เฮาเฮ็ดเฮาทำอยู่นั่นล่ะบางเทื่อก็แบ่งปันให้สิ่งของเอ่อรู้จักในการเว้าจาไพเราะรู้จักในการเว้าสิ่งที่มันเป็นคุณเป็นประโยชน์เอ่อเฮ็ดประโยชน์ตนเฮ็ดประโยชน์ผู้อื่นให้มันปรากฏซอยเหลือเกื้อกูลกันด้วยจิตใจที่เสมอต้นเสมอปลายเนี่ยเฮ็ดความดีให้มันถึงพร้อมจังซั่นล่ะ เอ่อทำจิตทำใจให้มันผ่องใสเนี่ยล่ะฝึกฝึกจิตฝึกใจให้มันสงบนิ่งเห็นป่ะเออรักษาจิตรักษาใจเออบ่ให้จิตมันโลภบ่ให้จิตมันโกรธมันหลงบ่อิจฉาริษยาจังซั่นล่ะ นี่อันนี้ก็คือการที่เฮาเฮ็ดคุณงามความดีจังซี่เฮาก็มีความหวังเด้มองไปข้างหน้ามันก็มีความหวังแม่นบ่มองย้อนกลับมาดูข้างหลังมันก็มีความภาคภูมิใจถ้าเฮาเฮ็ดเฮาทำเด้ บ่ทำตัวด้วยการรักษาศีลเฮ็ดดีด้วยการให้ทานทำจิตผ่องใสด้วยการรู้จักในการฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ภาวนานั่งกรรมฐานนี่ล่ะเห็นบ่เฮาก็ถือว่าเป็นคนที่มีคุณภาพผู้หนึ่งแม่นบ่ โดยเฉพาะเรื่องจิตเรื่องใจอย่างที่บอกกันล่ะ ตั้งจิตตั้งใจให้มันดีในแต่ละมื้อแต่ละวันจิตที่ตั้งไว้ชอบมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการทำคุณงามความดีนี่ล่ะ ทำจิตให้ผ่องใสตั้งจิตดีว่าเออเฮาสิบ่เฮ็ดบ่ทำความชั่วแม่นบ่ตั้งจิตดีเฮาสิทำคุณงามความดีเออก็คือว่าเฮามีจิตที่ผ่องใสจังซั่นล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมสุผู้สุคนรักษาจิตรักษาใจดูแลรักษาใจเอ่อสำคัญที่จิตมันผ่องใสดูแลรักษาใจอย่างแต่ละในแต่ละมื้อแต่ละเว้น รักษาจิตรักษาใจดูแลรักษาใจ แต่สันนาเออมันสิมีแห้งจูงใจเด้ เออพอเฮ็ดพอทำไปแล้วโอ้เนี่ยมันสิมีแห้งจูงใจเออให้ความสำคัญแก่แห้งจูงใจว่าจะไปตั้งจิตตั้งใจไว้ชอบเนี่ยล่ะเออจิตตะจิตตะเนี่ยล่ะญาติโยมสำคัญเนาะเออสัมมาปณิธิตั้งจิตตั้งใจไว้ชอบแก่สละ คนเฮาเนี่ยเวลาสิเฮ็ดสิทำความดี ความบ่โลภคือความเสียสละมันต้องเกิดขึ้นในใจความบ่โกรธก็คือเมตตาความหักความบ่หลงก็คือโตปัญญา มันต้องเกิดขึ้นในจิตในใจแม่นบ่ล่ะญาติโยมเอ่อเบาความเสียสละความมีเมตตาปัญญาพอเกิดในจิตในใจเฮาใจเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำคุณงามความดีทันทีจังซั่นเด้เมื่อใดถ้าแม่นว่ามีความรู้สึกดีต่อผู้อื่นเอ่อเฮาก็เว้าจากันด้วยภาษาดอกไม้เมื่อใดรู้สึกเครียดรู้สึกโกรธผู้ใดเอ่อเป็นอย่างไรล่ะญาติโยมเฮาก็นี่ล่ะ ระงับดับมันเอ่อตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าอืมอย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำเนี่ยให้ประพฤติดีให้ปฏิบัติดีสร้างคุณงามความดีจังซั่นล่ะเอ่อทำจิตทำใจให้มันผ่องใสอยู่โดยสม่ำเสมอเอ่อจังซั่นล่ะเอ่อให้เฮาตั้งจิตตั้งใจของเฮาให้มันมีความหวังนั่นล่ะเนาะจิตเจตนาที่ตั้งไว้ดีมันก็เฮ็ดให้เฮามีความหวังในเรื่องต่างๆจิตเจตนาที่ตั้งไว้ผิดมีความโลภความโกรธความหลงเป็นเจ้าเงื่อนเป็นเจตนาที่บ่ดีมันก็สินำผลที่บ่ดีมาสู่ชีวิตแต่ว่าเมื่อใดก็ตามเฮารู้สึกว่าเฮาโลภเกินไปอิจฉาริษยาโมโกรธเกลียดโมเขาหรือว่าย่านกลัวหรือว่าหลงผิด เฮาแก่อย่าไปเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำอีหยังด้วยอำนาจของกิเลสเหล่านี้เมื่อจิตมันบ่ผ่องใสขุ่นมัวด้วยความโลภโกรธหลงถ้าเฮาขืนเว้าขืนเฮ็ดอีหยังมันก็สิกลายเป็นความชั่วความบ่ดีไปได้ แต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามเฮาชำระจิตของเฮาให้ผ่องใสด้วยความเสียสละด้วยความหักความลือตนสงสารด้วยปัญญาก็ให้เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำเฝ้าเว้าเฝ้าจาเพราะเฮากำลังเฮ็ดความดีแต่ละนี่ล่ะตอนนี้เนี่ยญาติโยมสุผู้สุคนจิตใจของเฮามันกำลังอยู่ในสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีจังซี่ล่ะเอ่อขอให้ทำไว้เอ่อทำไว้เนาะอืมคือจังกับที่พระพุทธเจ้าเป็นสอนไว้นั่นล่ะเนาะเกิดเป็นคนควรหวังอยู่ล่ำไป หวังในการทำดีเด้บ่แม่นหวังแนวอื่นเด้เอ่อบัณฑิตผู้มีปัญญาก็บ่ควรยอมจำนนบ่ควรยอมแพ้แก่ชีวิตเห็นบ่ล่ะญาติโยมบ่แพ้แก่ชีวิตเนาะเกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุดมิรู้สุดสิ้นหวังตั้งมาดหมายหวังไว้เกิดหวังยั่งยืนมิเกินกลายปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจ แต่ละ ถ้าเฮาตั้งใจสิเฮ็ดสิทำอีหยังเอ่ออย่าไปยอมจำนนอย่าไปยอมแพ้ เห็นบ่ล่ะญาติโยมเออคือให้เฮาสู้สู้ต่อไปเออกับชีวิตเนี่ย ให้คิดจังซี่มีลมเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องอะไรเออเบิดลมย่ำใดพุ่นล่ะมันจึงสิเบิดเรื่องเด้เออแต่ตราบใดตัวเจ้ายังมีลมหายใจอยู่เนี่ยเอออย่าสุไปคิดว่ามันสิบ่มีได้อุปสรรคปัญหาก่อขัดข้องมันนับมีกันสู่ผู้สู่คนเออบางเทื่อก็เกิดย้อนโตเฮาเองบางเทื่อก็เกิดย้อนเออผู้อื่นจะมีจังซั่นล่ะเนาะมันก็เป็นจังซั่นเด้เออคือมันเป็นไปตามนี่ล่ะที่มันเป็นเรื่องของเออนี่ล่ะจิตใจของเฮาเนี่ยเป็นสำคัญให้มันหนักแน่นให้มันมั่นคงให้มันหนักแน่นให้มันมั่นคงเด้อ เออคือชีวิตเนี่ยเพิ่นจึงบอกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าการใช้ชีวิตของเฮาเนี่ยหนึ่งเพิ่นบอกว่าให้มีศรัทธาสองให้มีศีลสามให้มีสุตะสี่ให้มีจาคะและก็สี่ให้มีปัญญาเพิ่นเด้ถ้าผู้ใดมีจังซี่แล้วก็ย่อมถือเอาสาระแห่งตนในโลกนี้ไว้ได้เห็นบ่ล่ะเออมีศรัทธาแม่นบ่ศรัทธาก็คือความเชื่อมั่นนี่ล่ะเชื่อมั่นในเจ้าของอ่ะนะเฮาเฮ็ดได้เฮาทำได้เราต้องทำได้เนี่ยแม่นบ่เออมีความศรัทธา เฮาสิพัฒนาตัวเองเฮาต้องเชื่อว่าทิศทางนั้นมันดีสำหรับชีวิตเฮาเห็นบ่ล่ะญาติโยม เออถ้าเฮาบ่มีศรัทธาเฮาก็สิบ่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้เด้คนสิก้าวข้ามอุปสรรคขวากหนามได้ก็ย้อนศรัทธานี่ล่ะเห็นบ่ล่ะมีความหวังมีความหวังญาติโยมเนาะศรัทธายะตลติโอขังคนความห่วงน้ำได้ก็ย้อนศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อมั่นมันเฮ็ดให้เฮาฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เห็นบ่ล่ะญาติโยมเออบางเทื่อก็ต้องแนมโลกในแง่ดีบ้างล่ะเนาะเออชีวิตเนี่ยมันมีอีหยังหลายๆอย่างอืมถ้าแม่นว่าเฮาไปแนมโลกในแง่ลบจนเกินไปมันก็บ่ดีนะเออคือแนมในแง่บวกในแง่ดีบ้างเนี่ยศรัทธานี่ก็คือการรู้จักในการแนมโลกในแง่ที่มันดีๆนั่นล่ะ เออครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเป็นปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเว้าเนาะท่านเจ้าคุณจื้อจำคำเว้าของเพิ่นเด้เออเพิ่นบอกว่าให้แนมโลกในแง่ดีเด้อเจ้าเด้อเพิ่นว่าเออมองโลกแง่ดีมีผลเห็นคนอื่นดีมีค่าปลุกใจให้เกิดศรัทธาตั้งหน้าทำดีมีคุณเพิ่นว่าเออมองโลกด้านร้ายไกลกลับใจรับแต่เรื่องเกืองกุลเหนื่อยหน่ายเลิกร้างทางบุญชีพวุ่นวายแท้แน่เอ้ยแกตละเออมีศรัทธายังบ่พอมีศีลคือความประพฤติดีความเรียบร้อยดีงามแกตละคนอยู่ร่วมกันแต่บ่มีศีลมันกระทบกระทั่งกันแม่นบ่ล่ะญาติโยมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกของเฮาเนี่ยมันโอ้ยโซเมอร์เนี่ยได้สิว่าแล้ว ในโลกของเฮาเนี่ยบ่ว่าอยู่หม่องใด ตอนนี้แย่งอาหารกันกินแย่งกินกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นไงจังซั่นล่ะเออเพราะฉะนั้นนี่เออถ้าผู้ใดบ่มีศีลมีธรรมนี่ไว้บ่ได้เด้มีศีลแล้วยังมีเอ่อความรู้อีกเด้มีสุตะมีความรู้จังซั่นนะเอ่อผู้ใดมีความรู้มีสุตะหลายเพิ่นก็เอิ้นว่าบุคคลนั้นเป็นพหุสูตรเป็นพหุสัจจะพหุสัจจะก็คือความเป็นผู้คงแก่เฮี้ยน จื้อจำได้ดนได้นานจังซั่นนะจื้อจำได้ดนได้นานจังซั่นล่ะ ขอให้เฮามีความรู้ ผู้ใดอยากมีปัญญาก็ต้องสะสมความรู้เอาจังซั่นล่ะขอให้สะสมความรู้ความรู้ก็คือการเก็บสะสมข้อมูลเอาไปใส่เอาไปปฏิบัติจังซั่นล่ะ ขอให้เฮามีความรู้อยู่ตลอดเวลาจังซั่นล่ะศึกษาหาความรู้ ถ้าบ่มีความรู้มันก็บ่มีการพัฒนาแม่นบ่การหาความรู้มันจะเฮ็ดให้เกิดการพัฒนาคนที่สิมีความรู้มันก็ต้องนี่ล่ะรู้จักในการศึกษาเรียนรู้อยู่โดยตลอดนี่ล่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีความเสียสละจังซั่นล่ะ รู้จักในการให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ้างทาตะมาโนปิโยโหติผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่ฮักแม่นบ่ตาตั้งมิตตานิคันตติจังซั่นล่ะแม่นบ่ล่ะญาติอดโยมผู้ให้ก็ย่อมปลูกมิตรไมตรีไว้ได้เพิ่นว่าจังซั่นเด้เออแล้วก็ให้มีปัญญาปัญญาก็คือเออนี่ล่ะความเข้าใจเอ่อจัดระบบความคิดจังซั่นล่ะเออคนเฮานี่ถ้าแม่นว่าเฮารู้จักในการบริหารจัดการจังซี่รักษากะตนกะโตของเฮาจังซี่เนี่ยมีศรัทธามีศีลมีการสั่งสมสุตะองค์ความรู้เจ้าตลอดเวลามีจาคะเสียสละให้แก่กันและกันมีปัญญาเอ่อคือให้หูจักแนมเอ่อแนมเอ่อให้มันไกลๆไว้จังซั่นแนมให้มันไกลๆไว้จังซั่นนะเอ่อชีวิตมันก็โอ้ก้าวไปได้ญาติโยมสุเปิดโซคอนเฮาสิได้มีกำลังใจในการสู่ชีวิตต่อไปจังซั่นล่ะหูจักในการประพฤติปฏิบัติรักษากะตนกะโตของเฮาต่อไปจังซั่นล่ะเนาะนี่แหละชีวิตคุณค่าของชีวิตมันก็อยู่ที่ตรงนี้ล่ะคือจังกับโบราณเพิ่นเว้าเนาะต้มปิดเอาต้มล่างแถมกันให้มันคล่องเพิ่นว่าน้ำปิดเอาน้ำล่างแถมซ้ำเติมผู้ดีแต่คนโบหำโบหันเพิ่นเว้าเด้เนี่ยญาติโยมเนาะเอ่อทิ่มก้อนกายหมักม่วงจะบ่ดีเพิ่นว่าเนาะเอ่อปล่อยเอียนลงตม บางเทื่อเนาะเอ่อหยาดน้ำใส่ไหไผ่เพิ่นว่าโบราณโบราณเพิ่นสั่งเพิ่นสอนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ในคำสอนเพิ่นเอ่อต่างๆเหล่านี้ล่ะเอ่อเรื่องของธรรมะมันก็อยู่ในคำเว้าคำจาอันนี้แหละเอ่ออยู่ที่ว่าเฮาสินำไปประพฤติปฏิบัติ รักษากระตนกระโตของเฮาให้มันเป็นไปด้วยดีหรือบ่จังซั่นล่ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้เด้อหากสัญญาจอมประพฤติดีปฏิบัติดีสร้างสรรค์สิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีสร้างบุญญาบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป จังซั่นล่ะเนาะเป็นกำลังใจบ่ว่าสถานการณ์ที่ยังมันสิเกิดขึ้นในโลกขอให้เฮามีกำลังใจสู้กับมันต่อไป มีกำลังใจ อยู่ด้วยความหวังนั่นล่ะเกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุดนะอย่างที่บอกไว้นะเฮาก็สิมีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขได้กับทุกสถานการณ์เนาะ ปล่อยให้มันสบายสบายจังซี่ล่ะคือเฮามีความสุขกับบรรยากาศของชีวิตจังซี่เอ่อมันก็เฮ็ดให้เฮาเนี่ยได้มีขวัญมีกำลังใจในการดำรงตนปฏิบัติโตไปเนาะเอ่อจะไปงานโอ้ยคนหลายญาติโยมก็ปวดก็คนเนาะ คนไปร่วมการร่วมงานหลายอีหลีลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เถิงเนี่ยเอ่อท่านพระครูภัทรยันประยุทธ์อยู่วัดกุญจลาล่ำดอนตับสั่งโอ้ยวัดแน่นอังเลยว่าซั่นไปเออว่าแม่นบ่มีหม่องย่างบ่แล้วว่าซั่นไปเออหม่องนั่งก็เต็มไปเบิดเด้อทั้งในศาลาทั้งเดินวัดบัดนี้โอ้ยคนนี้ยังกระเดียกกระดอเมื่อวานนี่เนาะคนหลายเมื่อวานนี่คนไปหลายท่านเจ้าคุณก็เออได้ไปอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่เถิง หลวงปู่เถิงนี่อายุร้อยหกปีเขียนไว้ในรูปเหมือนเป็นหลวงปู่เถิงอายุหนึ่งร้อยหกปีโอ้ยจังแม่นคักหลวงปู่เถิงตอนเป็นยังมีชีวิตอยู่ท่านเจ้าคุณไปกราบไปไหว้เพิ่นเออเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีแต่แต่ได้ละหลวงปู่เถิงเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเจ้าคุ้มวัดกุญจลาล่ำดอนทับสร้าง โดยการนำของท่านพระครูโอภาสสุตกิจเจ้าอาวาสเพิ่นเพิ่นก็สร้างสร้างรูปเหมือนของหลวงปู่ว่าซั่นไปรอรูปเหมือนหลวงปู่มานอกจากนั้น ก็ยังสร้างมณฑปที่ประดิษฐานว่าซั่นไปสร้างบริเวณมณฑลพิธีให้คนได้เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชา มีพญานาคราชว่าซั่นไปเพิ่นสร้างเออเอาสร้างไปนี่ล่ะดีมีกำลังก็เฮ็ดไปให้ทำไปสร้างไปจังซั่นล่ะสิ่งที่สร้างไว้มันก็สิเป็นมรดกตกทอดที่มีความสำคัญ นั่นล่ะจึงว่าได้ไปร่วมการร่วมงานพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์เพิ่นก็ไปร่วมนำเมื่อวานนี่ก็เห็นหลายรูปอยู่เจ้าคณะอำเภอนาตาล ท่านเจ้าคณะอำเภอสิรินธรเพิ่นก็พากันมาอยู่ได้ล่ะเออแล้วก็ยังมีครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าหลายรูปหลายองค์เมื่อวานในบรรยากาศเนาะญาติโยมเออก็ไปหลายเออผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนายอำเภอ ท่านภัทรพลสารการท่าน ปลัดอำเภออาวุโสท่านสุรสิทธิ์เกิดผลจังซี่ล่ะผู้หลักผู้ใหญ่หลายผู้หลายคนเอาดีเออนั่นล่ะบุญญาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นได้สร้างได้แปลงได้เฮ็ดได้ทำไว้ขณะยังมีชีวิตอยู่เมื่อเพิ่นละสังขารไปลูกศิษย์ลูกหาก็ยังรำลึกนึกถึงเออบ่ว่าสิเป็นฆราวาสญาติโยมบ่ว่าสิเป็น พระสงฆ์องค์เจ้าแต่ยังคิดฮอดคิดถึงคุณงามความดีนั่นล่ะความดีของคนญาติโยมเนาะสร้างไว้เฮ็ดไว้ทำไว้อยู่ตลอดกาลตลอดเวลาความดีมันจะสิปกปักรักษาเอ่อมองไปข้างหน้ามันจะมีความหวังคือจังคำว่านั่นล่ะเนาะมองย้อนกลับมาดูข้างหลังก็มีความสุขจิตสุขใจครับบรรยากาศของชีวิตมีความสุขไป เลยนั่นล่ะที่บอกกันล่ะว่าคนเฮามันต้องมีความหวังแม่นบ่มีความหวังเอ่อคนเฮาเกิดมามันต้องมีความหวังไปเรื่อยๆจังซั่นละสร้างอีหยังแปลงอีหยังก็มีความหวัง <laughs> หวังในการให้มันแล้วมันเสร็จจังซั่นล่ะเนาะแต่บ่มีความหวังมันก็โอ้ยากคือกันเด้แต่แม่นว่าเฮาท้อแท้เฮาสิ้นหวังมันก็เฮ็ดอีหยังบ่ได้แม่นบ่ให้มันมีความหวังอยู่จังซั่นล่ะ